สวัสดีครับ เจนะครับ BitcoinMiner ครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเจ้าเครื่องใหม่อีกแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นเครื่องนะครับที่เป็น เอส สิบเก้า นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่ขุด Bitcoin แรงที่สุดในปัจจุบันเลยนะฮะก็คือเป็น เอส สิบเก้า XP นะครับ เอส สิบเก้า XP นะครับซึ่งสเปคนะครับให้แรงกว่าที่คาดนะครับก็คือรุ่นอื่นเนี่ยคือเขาให้แรงขุดอาจจะมา drop ลงมานะฮะแต่รุ่นนี้ครับเพิ่มขึ้นนะถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ที เอช นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ นี่นะครับ เอส สิบเก้า XP หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ที เอช นะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเราแกะกล่องกันดีกว่า เห็นข้างนอกแล้วนะครับว่ากล่องของเขาค่อนข้างหนักเหมือนกันแต่ว่า ขนาดเล็กลงนะครับเนี่ยขนาดกล่องเล็กลงนะครับจากรุ่น อี เก้า จากรุ่น เอส สิบเก้า นะผมว่ามันเล็กลงอีกหน่อยนึง นะครับ จะใช้เทคโนโลยีอาจจะที่เล็กลงนะครับที่ชิปเล็กลงประหยัดไฟเพิ่มขึ้นต่อหนึ่งเทราแฮชนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เอ็กซ์ พี เนี่ยขุดเหรียญอะไรได้บ้างนะครับและ หน้าตาเป็นยังไงนะครับให้ดูเอ่อตัวสเปคก่อนนะครับ ว่าสเปคเป็นยังไงนะครับสเปคเจ้าตัวนี้นะครับก็คือ แรงขุดนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ที เอช นะกินไฟประมาณ สามพัน ตัวนี้มันขึ้นมาหนึ่ง ที เอช นะก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วัตต์นะครับก็คือ สามพันห้าสิบ วัตต์นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นอัลกอริทึมที่เป็น ชา สองห้าหก นะครับ ซึ่งเป็น mining server นะที่ขุด บี ที ซี บี ที เอช บี เอส วี ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ยังมีตัวของ เหรียญนะครับที่รองรับอีกมากมายนะฮะ ที่เป็นชา สองห้าหก เหมือนกันนะครับ หน้าตาเครื่องก็คล้ายๆ เอส สิบเก้า นะครับ ก็สเปคคร่าวๆนะครับเขาก็ให้แรงขุดมา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แต่ผมว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็น่าจะออกมามั้งแต่ว่าตอนนี้มี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะฮะแล้วก็มี หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับสองสเปคนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็โฆษณาไว้ตั้งแต่ตอนเปิดตัวนะครับงานในงานแล้วนะครับที่ว่าแรงขุดนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบ นะแล้วก็ตัวของขนาดนะครับก็ จะมีบอกไว้นะครับ miner size นะครับสี่สิบเซนคูณ สิบเก้าเซนกับยี่สิบเก้าเซนนะเดี๋ยวลองวัดของจริงดูว่า ได้ไหมนะครับน้ำหนัก สิบสี่จุดสี่ โลนะฮะ โดยประมาณนะครับ โอเคประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูตัวจริงกันดีกว่านะครับหลังจากแกะกล่องกันนะครับ เราก็เปิดเลยนะครับนี่เปิดครั้งแรกเลยนะจริง นี่นะ อาจจะมีคนได้ของไปบ้างแล้วนะเพราะว่าไอ้ล็อตเนี้ยมี delay นิดหน่อยนะครับ แต่อันนี้เราก็แกะกล่องรีวิวที่แรกเลยนะครับ แกะให้ดูกันสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็คือซีลมาเรียบร้อยนะครับ เปิดออกมานะครับ ก็จะเจอคู่มือนะครับ เป็นคู่มือของ Antminer นะครับ ก็คือข้อควรระวังนะ ก็ที่ท่องข้อควรระวังง่ายๆสุดนะครับ ก็คือหนึ่ง ฝุ่นนะครับสองความร้อนนะครับสามก็ความชื้นนะครับสี่ก็ไฟนะครับ ประมาณนี้ ดินน้ำลมไฟไม่เกี่ยว <laughs> อ่ะ โอเคนะครับ ตัวนี้เปิดออกมานะครับ ก็จะมีตัวเครื่องอยู่ข้างในนะครับ อ่ะรุ่นใหม่เนี่ย ก็คือสั้นลงนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ เอ็กซ์ พี อยู่ด้านบนนะครับ เราเอาโฟมออกปึ๊บ ก็จะเห็น เอ็กซ์ พี นะครับ เป็นเครื่องนะครับที่อยู่ด้านในนะ เห็นเห็นไหมเอ่ย อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราตั้งโชว์ให้ดูนะครับ แกะกันเรียวๆอย่างนี้แหละครับว่าแต่เครื่องก็หนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้ โอเคออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็น เอส สิบเก้า นะครับ เอ็กซ์ พี ที่ ทำแรงขุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เทราแฮชนะ ตัวเครื่องค่อนข้างสั้นนะครับ สั้นกว่ารุ่นอื่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดกันดูเลยนะครับ เจ้า เอส เก้า เอ็กซ์ พี นะฮะ ตัวนี้ก็ มาดูอ่าตัวเครื่องกันนะครับ ก็จะมีโลโก้หกเหลี่ยมมาให้นะครับ แล้วก็ตัวหน้าเครื่องนะครับ ก็จะเป็นด้านอ่าที่บอกนะพอร์ตต่างๆนะครับ มาหลายพอร์ตนะครับ แล้วก็มีพัดลมสามตัว และพัดลมของ power นะครับ พัดลมของเครื่องสองตัวหน้านะครับ พอร์ตต่างๆมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือหนึ่งก็คือพอร์ต แลน นะครับ อีกแล้วก็พอร์ต ยู เอส บี นะครับ พอร์ต แลน กับพอร์ต ยู เอส บี เนี่ย เป็นพอร์ตที่ใช้ในการเชื่อมต่อนะครับ ไปยังคอมพิวเตอร์หรือไปยังอินเทอร์เน็ต นะครับ พอร์ต แลน เนี่ยเขียนว่า อี ที เอช ไม่ให้ขุด อี ที เอช นะครับ ขุด Bitcoin แต่ว่าเชื่อมต่อไปยังตัวของอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ ส่วนพอร์ต ยู เอส บี ไว้สำหรับลงเฟิร์มแวร์นะครับ เชื่อมต่อลงเฟิร์มแวร์เข้าไปที่เครื่องนะครับ ผ่าน ยู เอส บี นะครับ เป็น Micro ยู เอส บี นะ ตัวนี้ไม่ใช่ Micro เอส ดี card เหมือนเดิมแล้วนะ เปลี่ยน Micro ยู เอส บี แทน นะครับ ส่วนอ่าเป็นปุ่มปุ่ม ไอ พี Report กับปุ่ม Reset นะครับ ปุ่ม ไอ พี Report ก็คือไว้สำหรับหา ไอ พี นะครับ กดปุ๊บนะ ไอ พี เด้งในโปรแกรมก็ต้องไปโหลดชื่อโปรแกรมเดียวกับตัวปุ่มนะครับ คือ ไอ พี Reporter นะฮะ แล้วก็ตัวของปุ่ม Reset นะครับ เป็นรูเล็กๆนะครับ ใช้ปากกาจิ้มนะ ก็คือปากกาจิ้มเข้าไป เจ็ด วิเพื่อจะ Reset เครื่องนะครับ ไฟ status นะครับ มีสองดวงมาให้นะ ก็คือดวงหนึ่งสีเขียว ดวงหนึ่งสีแดงนะครับ ดวงสีเขียวก็เป็นไฟ normal นะครับ ดวงสีแดงก็คือไฟ fault นะครับ เวลาเครื่องมีปัญหาเนี่ยมันก็จะขึ้นไฟนะครับ เป็น fault หรือ normal นะครับ ก็คือเป็นการทำงานปกติหรือทำงานผิดปกตินั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีป้ายสเปคมาให้ด้วยนะว่าเป็นเครื่อง เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ พี นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เทราแฮชนะครับ ซึ่งตัวนี้นะก็กินไฟประมาณ สามพัน อ่า สามพันห้าสิบ วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดขนาดของเครื่องกันดูนะว่าเครื่องเจ้าตัวนี้นะครับ ใหญ่แค่ไหนนะ อ่ะ เดี๋ยวเราวัดขนาดเครื่องกันนะครับ ตัวด้านยาวสุดนะครับ ก็คือยาวถึง สี่สิบ เซนตามสเปคที่เขาเขียนไว้นะครับ ในหน้านะครับ ส่วนตัวของเครื่องเองเฉยๆนะครับ ก็คือยาวแค่ สามสิบ สามสิบเอ็ด เซนนะครับ สามสิบเอ็ด นิดๆนะ แล้วที่วางนะครับที่วางได้สั้นที่สุดก็คือ สามสิบสอง เซนนะครับ ส่วนที่วางที่พอเหมาะนะฮะ ก็คือ อ่า สามสิบหก เซนนะครับ แล้วก็ยาวสุดก็คือครอบเครื่องไปนะ ก็แนะนำเป็น สี่สิบ สี่สิบ เซนขึ้นไปนะครับ ก็ถึงจะพอเหมาะนะครับ ก็ลดเสียงด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของเครื่องก็จะมีด้านของ power นะครับ power ตัวนี้นะ ก็เป็น power นะครับ ที่เป็น เอ พี ดับเบิลยู สิบสอง หนึ่งสองหนึ่งห้า นะครับ ความยาวน่าจะเท่าเดิมนะ ก็คือ ยี่สิบห้า เซนนะครับ ความสูงเท่าไหร่นะครับ ความสูงของตัวเครื่องนะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า เซนนะครับ ตามสเปคเลยนะครับ แล้วก็ความหนาของตัวเครื่อง ความหนานะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือ สิบ จุด อ่า สิบสาม สิบสองจุด เดี๋ยวขอโทษนะครับ ประมาณ สิบสาม เซนนะครับ สิบสาม เซน ถ้าเกิดรวม power นะครับ ประมาณ อ่า ยี่สิบ เซนนะครับ นี่ ยี่สิบ เซนนะ ส่วนตัวเครื่องนะครับ สิบสาม เซนนะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวพัดลมนะครับ สิบสอง สิบสอง เซนนะครับ ก็คือเจาะช่องก็ประมาณ สิบสอง กว่าๆนะครับ ในการเสียบพัดลมเข้าไป แต่เจาะก็ควรจะเจาะให้เผื่อ power ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเจาะแค่พัดลมนี้เข้าไปนะครับ power ไม่มีที่ระบายอากาศนะ เพราะว่า power เนี่ยก็จะปล่อยลมร้อนออกมาเหมือนกันนะครับ เหมือนกับตัวเครื่อง งั้นถ้าเกิดจะเจาะนะครับ ให้เจาะช่องประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ ความกว้าง ยี่สิบ เซนนะ ความสูงนะครับ ความสูงก็คือประมาณนะครับ ยี่สิบหก เซนนะฮะ สูง ยี่สิบหก นะครับ แล้วก็กว้างนะครับ สิบ กว้าง ยี่สิบ เซน สูง ยี่สิบหก กว้าง ยี่สิบ นะครับ ในการจะเจาะช่องใส่เข้าไปนะครับ power ตัวนี้ที่เป็น เอ่อ หนึ่งสองหนึ่งห้า เนี่ย นะครับ มันก็จะเป็น power ตัวเดียวกับ เอส สิบเก้า J Pro แล้วก็มี อี เก้า เอส สิบเก้า J Pro เอ็กซ์ พี ใช้ power เดียวกัน นะครับ ใช้ด้วยกันได้ พัดลมของ Bitmain ใช้ด้วยกันได้เกือบทุกรุ่น นะฮะ บางรุ่นก็เฟิร์มแวร์อาจจะไม่รองรับต้องไปอัพเฟิร์มแวร์ นะครับ แล้วก็ ใช้ด้วยกันได้หมดนะครับ ตัวพัดลม ประมาณนี้นะ เจ้า เอส สิบเก้า เอ็กซ์ พี นะครับ โลโก้เหลี่ยม นี่นะ แล้วก็ ตัวนี้ก็ เราไปดูการผลิตกัน ผลิตก็ตัวนี้เนี่ยผลิตที่ China นะ ตรงนี้นะครับ ผิดฝั่งนะนี่ นะ Made in China นะครับ ก็เคยมีนะเครื่องที่ผลิตที่อื่นเหมือนกันนะครับ แต่ก็เป็นประเทศแถบเอเชียนี่แหละนะครับ ไม่มียุโรปนะ ก็คือมีอินโด มาเล นะครับ ไทยก็เคยเจอนะครับใน เอส สิบเก้า J Pro โอเค ประมาณนี้นะครับ เจ้าตัวของ เอ็กซ์ พี นะครับ และเดี๋ยวเรา ไปดูเรื่องของรายได้กันนะ ว่ารายได้เจ้าเครื่องนี้เท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวไว้นี่ก่อนนะครับ แล้วก็ ไปดูรายได้กันครับผมขอก่อนรายได้เสริมนิดนึงนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟสองซอสนะครับ ในกล่องไม่แถมสายมาให้ แต่เดี๋ยวเราแกะกล่องใส่สายไปให้นะครับ แล้วก็สายไฟสองซอสนะครับผม แนะนำก็คือ หนึ่งจุดห้า มิลขึ้นไปนะครับ ไม่ควรใช้ไฟที่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ สายไฟก็จะร้อนนะ เกิดสายไฟเล็กนะครับ ใหญ่ก็จะไม่ค่อยร้อนนะ อ่ะ แล้วเรามาดูของรายได้กันนะครับ ว่ารายได้ตอนนี้นะครับ เจ้า เอ็กซ์ พี ตัวนี้นะครับ รายได้อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้ก็ทำรายได้นะครับ มาอยู่ที่อันดับนะครับ ที่ไม่สูงมาก เพราะว่าตอนนี้ Bitcoin ลงนะครับ ก็คือ อยู่ที่ประมาณนะครับ อ่า เราคลิกเข้าไปที่ เอ็กซ์ พี นะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยแปดจุดเก้าสี่ ดอลลาร์ต่อ หนึ่งเดือนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราคำนวณเป็นบาทนะครับ ก็จะอยู่ที่ ก็จะอยู่ที่ หมื่นสี่พัน แปดร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นเครื่องขุด Bitcoin ที่คุ้มค่าไฟสุดนะครับ ในตอนนี้นะ นอกนั้นมันก็เป็นเหรียญอื่นที่ไม่ใช่ Bitcoin นะครับ ตอนนี้ก็ออกมาก็คือเป็น เอ็กซ์ พี ที่คุ้มค่าไฟสุดนะครับ แม้รายได้จะยังไม่เยอะนะครับ เนื่องจากจริงๆมันตกลงมาเมื่อวันสองวันก่อนนะครับ จริงๆมัน ขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ อ่า เกือบเกือบห้าร้อยกว่าดอลลาร์นะฮะ ก็ รายได้ของมันเนี่ยขึ้นอยู่กับราคา Bitcoin นะครับ ซึ่งมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตามราคาเหรียญ นะ ตัวนี้ แล้วเดี๋ยวผมเพิ่มเติมนะว่าขุดเหรียญอื่นได้เท่าไหร่บ้างนะครับ ไปในส่วนของเว็บนะครับ What to Mine นะครับ แล้วก็เราไปดูที่ตัวของ อ่า การขุดนะครับ Asics ที่เป็น ชา สองห้าหก นะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ที เอช นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ที เอช นะฮะ กินไฟ สามพันห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็เป็นตัวที่กินไฟน้อยนะ น้อยกว่า เอส สิบเก้า นะครับ J Pro ก็จะทำรายได้นะครับ ขุด บี ซี เอช ได้ประมาณ สิบสี่ ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้ บี ซี เอช เนี่ยสูงกว่า บี ที ซี อีกนะครับ แต่ก็สูงกว่าไม่มากนะครับ ต่อวันนะครับ ก็ บี ซี เอช แล้วก็มียังมี ดี จี บี ด้วยนะ แล้วก็ Bitcoin แล้วก็ NiceHash นะครับ แล้วก็ พี พี ซี แอล ซี ซี นะ ก็เป็นเหรียญเอ่ออื่นๆที่ขุดได้นะครับ เดี๋ยวเราคำนวณกันนะครับว่า สิบสี่จุดศูนย์แปด ดอลลาร์เนี่ยมันกี่บาทนะครับ หลังหักค่าไฟเราก็เหลือ ห้าจุดสองเก้า ดอลลาร์นะครับ สิบสี่จุดศูนย์แปด อ่า ก็จะอยู่ประมาณวันละห้าร้อยนะครับ คูณสามสิบนะครับ ก็เดือนละประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ หมื่นห้าพัน ต่อวันนะฮะ เอ้ย ต่อเดือนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราดูการคืนทุนกันนะครับ การคืนทุนถ้าเกิดไม่หักค่าไฟนะครับ ประมาณ หมื่นห้าพันสามร้อย นะ ก็ราคาเครื่องตอนนี้นะครับ สามแสน อ่า สามแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ หารด้วย อ่า หมื่นห้าพันสามร้อย นะครับ ถ้าไม่หักค่าไฟคือ ยี่สิบเอ็ด เดือนคืนทุนนะครับ ก็คือไม่ถึง สอง ปีนะ ถ้าใครใช้โซลาร์เซลล์พลังงานชีวมวลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดหักค่าไฟนะครับ ตัวนี้ค่าไฟก็จะค่อนข้างสูงนะ ก็ถ้าเราที่วางเรานะครับ ตีไปหมื่นหนึ่งนะครับ ก็จะเหลือประมาณ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน จะ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ก็จะอยู่ที่ หกสิบสอง เดือนนะครับ ก็จะนานหน่อยนะ แต่ว่ามันก็จะลดลงจากราคาเหรียญที่เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนราคาขุดบิตคอยน์ส่วนมากก็ยังคุ้มค่าไฟนะฮะ มันเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับ ที่ไม่คุ้มค่าไฟในเครื่องที่แรงที่สุดนะ อ่า พูดถึงแรงเครื่องที่แรงที่สุดนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีบ้างนะครับ ที่เกิดลงไปตกต่ำกว่าค่าไฟ แต่มันก็จะดีดขึ้นมานะ อย่างตกที่ผ่านๆมานะครับ ถ้าเราดูกราฟนะครับ อ่า ดูกราฟของเครื่องขุดตัวนี้นะ เจ้าตัว เอ็กซ์ พี นะฮะ ว่าเคยตกไหม เคยตกนะครับ มันก็จะมีตกแต่ว่ามันก็จะมาแค่ปริ่มๆนะฮะยังไม่ตกต่ำกว่าค่าไฟ ต่ำกว่าค่าไฟคือติดลบนะ ประมาณนี้นะครับ แต่การลงทุนทุกอย่างก็มีความเสี่ยงนะครับ คือมันก็มีโอกาสนะครับ ขึ้นโอกาสลงนะครับ ใครสนใจก็ inbox มาสอบถามได้นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะมี test เครื่องให้ดูกันนะครับ หลังจากแกะกล่องกันแล้วนะ เดี๋ยวเรา test กันอีกทีหนึ่งนะ ใครจะดูคลิป test ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วเรามา test กันครับ วันนี้ลาไปเพียงนี้ครับ ฝากอีกครั้งนะครับ กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ